อืมไหน นี่ เอออ่ะเปิดดูซิอ่ะเปิดดูซิ อ่ะเปิดอ่านิทานอีสปนะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่งเรื่อง ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้างมีตัว ห่าน มีหนู มีหนูมีไข่ทองคำ มีต้นไม้มีก้อนเมฆ มีดอกบัวมีใบบัว มีมีมีเห็ด มีบ้านอืม อ่ะเปิด ปิ้งอ่ะเปิดอีกโอ้อ่ะสังเกตก่อนตัวนี้ตัวอะไร ยีราฟ ตัวนี้ตัว ม้าลายนี่สิงโต อ่ะเปิดเปิดไปเลยเดี๋ยวเราจะไปเล่านิทานกันแล้วปิ้ง อ่านิทานเรื่องอะไรเอ่ยมีม้าด้วยนะ มีชาย มีโอ้ระวังระวังมีชายชรามีเด็กอ่า อ่ะดูตรงนี้สิม้ากับคนเลี้ยงม้าโอ้ อ่ะเปิด โอ้มีแกะด้วยนะ มีแกะด้วยใช่ไหม ก็มีอะไรเอ่ย มีหมามีหนูหนูกำลังทำอะไรอ่ะ หนูกำลังกินของอย่างอร่อยอร่อย จู่ๆหมาก็โผล่มาเฮ้ เออหมาก็โผล่มาเฮ้หนูตกใจหมดเลย โอ้ไหมหมาเฮ้เฮ้ อืม โอ้ มามามา ตรงไหนโอ้ตรงนั้นเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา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 ฟังนิทานก่อน ทันใดนั้นหมาก็ ไล่หนูในบ้านเลยอ่ะเปิด นี่หมี หมี ตัวนี้เป็นคน แล้วก็ตัวนี้เป็นคนขึ้นต้นไม้ ใช่ไหม คนขึ้นต้นไม้ หมีก็เลยมามีเพื่อนสองคนกำลังเดินกันเดิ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 นมาแล้วทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงหมี หมีก็เลย มา ไหนลูก โอ้ข้างบนเหรอข้างบนไม่ได้ลูกข้างบนเป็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 นน้ำหอมเป็นน้ำหอมหอมหอมอย่างเงี้ย ใช่ไหม อ่านี่ ห่าน ห่านกับไข่ทองคำ ไหนดูสิห่านกับไข่ทองคำอยู่ไหน อืม ห่านกับไข่ทองคาน เท้า เท้า เท้าอยู่ไหน เท้า มืออยู่ไหน มือ มือ อืม จมูกอยู่ไหนแหวะ จมูก จมูก ปากล่ะปากอยู่ไหน ปากอยู่ไหนเอาหนีแล้ว ไหนลูก ไหน นี่นี่ ไหนไหนดูสิดูสิหนังสือนิทาน เอ้ย โอ้ โอ้จงตาเฮา